วันนี้ผมพาทุกคนมาชมพระเบญจภาคีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่ วัดเรืองยศนะครับ ย่านพระรามสามทุกคนดูเอาเองโอ้ นี่เขาเรียกว่าของแท้เลยนะครับของแท้เลย มีพระนางพญาและก็พระสมเด็จ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใครอยากได้ไปแขวนคอนี่คือของแท้เลยนะครับแล้วก็มีพระผงสุพรรณ พระซุ้มกอนะครับมีพระรอดด้วยนะครับพระรอดนี่องค์ใหญ่ ใครอยากมากราบขอพรก็มาได้นะครับที่วัดเรืองยศนะครับ นอกจากทางวัดเรืองยศนะครับจะมี พระเบญจภาคีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาด้วยนะครับนี่มีทั้งมีดหมอและก็พระสมเด็จนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนชมติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม อยู่ที่พระรามที่สามซอยที่ยี่สิบสามนะครับซอยวาโก้ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดเรืองยศนะครับ วัดเรืองยศก็จะเข้าไปในซอยนี้นะทุกคน วัดเรืองยศก็ถือว่า เป็นอีกวัดนะครับที่สวย แต่ก็มีหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาชม เห็นเขาบอกว่ามีวัตถุมงคลด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ นี่ครับอยู่ในซอยนี้นะครับ เดินเข้าไป ตามผมมานะครับ นี่ครับจากปากซอย เราก็ เลี้ยวตรงนี้เลยครับ เลี้ยวขวา แล้วตรงไปนะครับ สำหรับวัดเรืองยศ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับวัดเรืองยศสุทธารามนะครับก็อยู่ เก้าสองสี่แขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้สวยมากนะครับ เป็นวิหารนะครับ สมัยก่อนนะครับเพื่อนๆวันเสาร์นะครับ จะมีตลาดนัดแต่อย่างนี้ไม่มีแล้วนะครับ สมัยก่อน ผมขายของผมก็เคยมาขายที่นี่นะครับนี่มีตลาดนัด ด้านนี้ก็จะมีบูชาวัตถุมงคลนะครับ นี่เขาเรียกหลวงพ่ออะไรเหรอครับ อ๋อ นี่หลวงพ่อสุโขทัยนะครับทุกคน มีโอกาสมา ย่านพระรามสามนะครับ ก็มากราบหลวงพ่อสุโขทัย ที่วัดเรืองยศได้นะครับ เรียกว่าหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับ ที่วัดเรืองยศของเราก็มีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสผ่านมาก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ นี่ นี่คือวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ก็จะเป็นวัตถุมงคลหลากหลาย นี่ครับ มีทั้งมีดหมอ มีดหมอแร่เหล็กน้ำพีสามนิ้วด้ามไม้นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีพระขันแร่เหล็กน้ำพีสามนิ้วกรอบไม้ ธรรมดา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ก็จะเป็นมีดหมอนะครับแล้วก็มีวัตถุมงคล มาจากหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็น วัดพระนอนจังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็มาเป็นชุดอย่างนี้นะครับนี่ มีไอ้ไข่นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคล ในวัดเรืองยศนะครับ นี่ครับมีพระสมเด็จอย่างนี้นะครับนี่ ชุดนี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้านั่นก็สามร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนมากทางวัด ไม่ค่อยได้จัดสร้างนะครับส่วนมากจะเป็นวัตถุมงคลที่มาจากหลายที่ไม่ว่าจะเป็นเทพทันใจเหล็กน้ำพี ห้าร้อยเก้าสิบเก้าพร้อมกรอบก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ มี พระแบบเช่าบูชาตั้งบูชาอย่างนี้ก็เก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็วัตถุมงคลก็มาจากหลากหลายวัดนะครับนี่ นี่หลวงพ่ออะไรนี่ โอ้นี่ครับหลวงน่าจะเป็นหลวงปู่เทศนะ โอ้หลวงพ่อแพรครับหลวงพ่อแพรผมดูลักษณะนี่สองพันห้านะครับนี่ก็สองพันห้านะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นหลากหลายอาจารย์นะทุกคน อยู่ที่นี่เขาไม่ค่อยสร้างวัตถุมงคลแต่เขาวัตถุมงคลมาหลากหลายนี่ไม่ว่าจะเป็นกุมารนี่ พันสองแล้วก็พระปิดตาก็พันสองนะครับ วัตถุมงคลก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วัตถุมงคลวัด เรืองยศนะครับ นี่ครับก็จะเป็น จตุคามก็มีครับจตุคามมีลูกประคำอะไรประมาณนี้แหละครับ แล้วด้านหลังก็จะมีหลวงปู่ทวดสมเด็จโต และก็รูปหล่อเกจิอาจารย์ให้เรามาปิดทองขอพรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมโบสถ์เก่าของวัดเรืองยศนะครับ โอ้ โอ้ด้านนี้ร่มรื่นมากทุกคนวัดเรืองยศนี่ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับ ร่มรื่น หลังนี้นะครับหลังนี้น่าจะเป็นโบสถ์เก่า คนมาดูโอ้เก่ามาก นี่คงเป็นโบสถ์หลังใหม่ครับ ถ้าหลังเก่าก็น่าจะตรงโน้นแล้วก็มีหอระฆัง โอ้หอระฆังทำไมสูงอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยลื่น นี่นะครับเพื่อนๆถ้ามา วัดเรืองยศนะครับก็จะมีบูชาวัตถุมงคลแล้วก็ ปิดทองหลวงพ่อสุโขทัย ผ้าป่าบูชาคุณพ่อพระคุณแม่นะครับแล้วก็ ปิดทองพระเบญจภาคีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ไหว้เสด็จพ่อรอห้าและม้าทรงเครื่องอ๋อเครื่องทรง ย่ำกลองของระฆังเพื่อความเป็นมงคลนะครับนี่ อ๋อนี่มี เสด็จพ่อด้วยนะครับแล้วก็มี พระเบญจภาคี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนี่ ก็ทำเป็น พระเบญจภาคี นี่ เห็นไหมเพื่อนๆก็จะมี พระรอดนะครับนี่ ก็จะมี คาถาบูชานะครับ แล้วก็มีพระสมเด็จ องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ นั้นก็เป็นพระซุ้มกอนะครับพระซุ้มกอ แล้วก็มีพระผงสุพรรณ มีพระนางพญานะครับ นี่ของแท้เลยทุกคน องค์ใหญ่ ใครอยากได้ไปแขวนคอก็มาได้เลย <laughs> ที่วัดเรืองยศนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามและรับชมนะครับ บางครั้งผมก็พาเพื่อนๆมา วัด ที่ไม่ได้ดังมากนะครับ อยากมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะไปวัดเกจิอาจารย์ดังๆนะครับ บางครั้งผมก็อยากมาถ่ายวัดที่ คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็มีวัตถุมงคลนะครับ ที่อย่างผมถ่ายให้ดู แต่เป็นวัตถุมงคลทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาส แวะมาด้านพระรามสามนะครับ ก็ลอง มากราบขอพร มาชมโบสถ์เก่า แล้วก็มาเช่าวัตถุมงคล ที่วัดเรืองยศได้นะครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ